สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch Why Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
WatchWhy Channel
Reaction MV ของ ZeeNuNew
ZeeNuNew
ใช่แล้วทุกคนกับ HEART QUAKE
โอ้ HEART Quake
Quake
นะครับผมมาช้าแต่มานานนะทุกคน
มาช้าแต่มานะจริงทุกคนไม่ได้มีเวลามา
นะ
นั่งทำด้วยกันเนาะ
อืม
ใช่ไป
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ดูกันเลย
ถูกต้องครับ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
Membership ด้วยเราได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
Playlist exclusive for member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ
ครับ
ไปครับไปดูกันเลย
ไปเลย โอ้
เออ
ผมเหมือนแบบอนิเมะ
ว้าว
บ้าบอบ้าบอ
<laughs>
<laughs> สู้จับมืออย่างนี้ได้ไงคะ
อุ๊ย
แป๊บเดียวลูกเราไปจับมือเขาเลยพี่เต้ย
<laughs>
โอ้ ว้าว
โอ้
ว้าย ว้าว
นั่น ดื้อแล้ว
โอ้ยรองเท้าสูงมาก
โอ้ย ว้า
You make my heart quake ทำให้ใจสั่นอะไรเงี้ย
ย โอ้ยแรปแรป
เออ
เท่มากเลย
เออ
อุ้ยเศษแก้วป่ะน่ะ
เออ
feel วะ feel กันแบบ
เออ
ไฟ spark
เออ
Empress
อุ้ย
เออ น่ารักมากเลย
อุ้ยตรงนี้เท่อะ
เนาะ
ชอบความออแบ็กของทั้งคู่
จริง ว้าว
เออ
ว้าว
เฮ้ย
เออ
ว้าวเออ
เออ เขินว่ะ
อื ม
ว้าวเท่มาก
โอ้ยเครื่องบินบินบินต่ำมากเครื่องบินเนี่ย
You make my heart
เออ
เออ
โอ้โหเครื่องบิน
เออ
บินต่ำมาก เออ
เลิศ
น่ารักอ่ะ
เนาะ แล้ว
Option ดี เออ Heart Quake
จบไปแล้วค่ะ
ว้าว เป็น
ว้าว
เซ็กซี่มาก
แบบ เป็นเขาเรียกว่าไงเพลงคู่ที่โตขึ้นจากที่เราเคยเห็นปกติมาก
เยอะมาก
ปกติแบบ feel แบบเพลงก่อนหน้านี้เพลงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความหวาน
มันจะมีความหวานน่ารัก
กุ๊กกิ๊กน่ารัก
เออแบบอบอุ่น
ใสๆอบอุ่นอันนี้คือเผ็ด
กุ๊กเกรียก
โอ้โห
ร้อนอันนี้คือเผ็ดร้อน
เออเผ็ดร้อน
เปลี่ยนอารมณ์แม่มาก ส
จริง
จริง
ุด
เปลี่ยนอารมณ์จริง
คือแบบว่า
ๆนะ
เนาะด้วยแบบว่าคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วคือแบบมีความแบบยั่วยวนแบบ
เออใช่
ใช่ลุ่มหลง
เล่นมาเล่นกลับแบบเป็นการแบบ
เออ
อย่างเงี้ย
อืม
<laughs> จะเตาะฉันเหรอ
แบบอย่างเงี้ย
ก็ได้สิอย่างเงี้ย
เข้ามาสิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เข้ามาสิสิ
ทำให้ใจฉันสั่น
เอ
เออ
เอ อ
อเป็น Heart Quake ไปเลย
จริงเอาตรงก็
Heartquake ไม่ใจสั่น
ให้หัวใจสั่น
คือ คนดูยังใจสั่นเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบเนี้ยนึกออกปะ
เนาะ
เข้ามาแบบเนี้ยเป็นยังไงล่ะ
เออก็ใจสั่นก็เป็น Heart Quake ไปเลย
จริง
ตอนแรกไม่ให้เขาจับ
แล้วก็
ใช
ดิวกันปุ๊บ่
จับ
ได้
จับเลย
โอเค
แต่น่ารักมากเลยนะแล้วแบบ
น่ารักน่ารัก
น่ารัก
คือเท่มีความเท่ด้วยลุคของ
อ่ะ
All Black อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
จริง
แล้วพอมันเป็นหนังเป็นอะไรเงี้ยหนังแก้วอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบ
สีแดงอะไรอย่างเนาะ
แล้วก็แบบมีกลิ่นอายของความเซ็กซี
มีความเซ็กซ่
จี
mood and
ี่
ริง
tone เนาะ
เนาะเออด้วยแบบทำนองเพลง
ใช
ใช
ด้วย
่
่
แล้วก็ท่า
MV
ท่าเต้น
เต้น choreograph ต่างๆที่เกิดใน
ใช่
MV อย่างเงี้ยเออมันดูมีความแบบเซ็กซี่
ใช่ element ต่าง element ต่างๆมันก็เลยเป็นมวลรวมให้แบบว่ามันมีแบบ passion อะ
มันเลยทำให้ดูแบบ เนาะ
จริง
passion ของทั้งสองคนที่
ความรุ่มหลง
อ่า
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็น feel แบบธีมของแบบคอนเสิร์ตน้องที่ผ่านมาไหมแต่เห็น
คอนเสิร์ต ใช่
Crazy Love ใช่
สีอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่
ไหม
แต่ตอนนั้นพวกเราแบบไปต่างประเทศกันเนาะทุกคน
า ใช่
ก็เลยแบบไม่ได้แบบไม่ได้ไปงานน้องด้วยอะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกว่า มันน่าจะมีกลิ่นอายประมาณนี้แน่เลย มันน่าจะเป็นเพลงธีมของแบบคอนเสิร์ตด้วย
เนาะคอนเสิร์ตคอนเซปต์
คอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าแบบเออมีความแบบโตขึ้นดูมีความแบบ ลุ่มหลงอะไรบางอย่างเออมี passion
เนาะ passion การดึงดูดเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งแบบเออมันโตขึ้นอะไรเงี้ยจากแบบ
จริง
เดิม
จริง
มาก
ถูกต้องและ แบบ เฮียหล่อมากตอนแล้วแบบ part rap แบบก็คือแบบ
เท่นะตอนที่อยู่ใน
เท่มาก
ช่องนั้นน่ะ
จริงเออไอต
เออเออไอช่องที่มี
รงช่องนั้นนะที่เขาอยู่ด้วยกันอ่ะ
เออช่องที่เฮียยืนน่ะ
ใช่ที่มีจอย
ใช่
เออ
นั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ใช่ แบบโอ้แล้ว
เลิศ
เท่
แบบว่ามันแบบมันแบบมีเรื่องของมุมกล้องหรือภาพเคลื่อนไหวอะไร
อืม
เป็นกราฟิกเอยได้
อย่างเงี้ยเท่ ส่วนNuNewของเราคือน่ารักแบบแล้วก็มีความเซ็กซี่มีเปรี้ยวแซบอันนี้เปรี้ยวแซบ
เปรี้ยวเปรี้ยวแซบ เปรี้ยวแซบ จังหวะที่ข้อมือหลุดแล้วช้อน
ใช่ใช่
ที่พี่ดนบอกว่ารองเท้าสูงมากอ่ะคือแบบโอ้ my god
แบบโอ้รองเท้าสูงมาก
จริง แล้วจังหวะที่แบบว่าถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกกินหยิบ
เออ
เออ
เชอร์รี่มากิน
โตแล้วจริงนะ
โตแล้วค่ะโตแล้วค่ะ
โตแล้วจริงค่ะ
จริง
คุณแม่
เราจะมองNuNew
แล้ว
เป็น3 ขวบไม่ได้อีก
พี่ซีก็คือเอาน้ำ
เออลาด
ลาด
ราด
เลย
เซ็กซี่ไง
จริง
เออทุกคน
อ่ะแล้วก็เอาแก้วไวน์มาชนกันกิ้งอย่างเงี้ย
เออมันน่ารักนะมันมีความแบบ
เนาะ
ก็มีมวลชวนเขินไง
อืมมวลชน
แล้ว
มันแบบ
เขิน
แบบวูบวาบ
เออว่า
มีแบบเขินวูบวาบฟินอะไรอย่างเงี้ยคือ
แบบเขินแบบ โตแล้วอ่ะไม่ใช่มุ้งมิ้งอ่ะ
อืม
ใช
ไม่ได้มิงไม่
นึกออกป่ะ
่
ได้มุงมิงแล้วค่ะ
เออเป็นอีกแบบนึงไงทุก
ใช
เนาะ
่
คน
แบบเผ็ดแซ่บ
จริงอันนี้แบบแซ่บจริง
นะ จริงแล้วเพลงก็คือสนุกมากแล้วรู้สึกว่าเป็นแบบว่า
อ่า
อืม
ถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบ performance แบบ live on stage ก็จะต้องมีแบบ เนาะดูแบบสนุกสนานอะเพราะว่าด้วยสไตล์เพลงความหมาย meaning อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม จริง แล้วก็ท่าเต้นเอยใดด้วยเนาะเออ
ใช่แบบการพอแบบแล้วแบบได้มาเต้นคู่กันอะไรเงี้ยโอ้โห
จริง มีความ choreograph คู่กัน
จริงทุกคนเลิศมาก
เรารู้สึกว่า เขาทั้งสองคนเลยแบบ มีพัฒนาการถ้าเราดูตามน้องมาตั้งแต่แบบซีรีส์เรื่องแรกนึกออกไหม
ใช่
จนเรามาเห็นตอนนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ
จริง
ทั้งสองคนแบบเก่งขึ้นมากๆทั้งใน part ของอ่ะอย่างร้องอะไรเงี้ยNuNewก็คือแบบเก่งอยู่แล้วอ่ะเฮียก็คือแบบ up skill ตัวเองสุดๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าการร้องการเต้นของเขาตอนนี้มันแบบก็ทำได้ดีมากๆสามารถแบบ
โห
perform บนเวทีที่เป็นคอนเสิร์ตของเขาทั้งสองคนได้ที่แบบเอาอยู่มากๆจริงๆคือ
อืม
ใช่
คอนเสิร์ตอลังการมากนี่คือแบบเห็นภาพ
โอ้ใช่มีแต่คนชมนะ production แบบดีมาก
เห็นในแบบ X อะไรอย่างเงี้ยโหแบบสุดยอดจริงๆแล้วก็ stage ต่างๆคืออึ้งอึ้งมากจริงๆทุกคนคนที่ได้ไปดูคอนก็คงจะคุ้มค่ามากๆเลยเนาะ
จริง เนาะ ใช่ทุกคน
เลิศ
เลิศมากค่ะทุกคน
อืม อืม
ก็เดี๋ยวเรารอติดตามผลงานใหม่ๆกันต่อไปนะครับผมใน
จริง เนาะเดี๋ยวรอติดตามไปด้วยกัน
2026 เราน่าจะมีอะไรให้เราได้
อ่ะมนต์รักฮักอีหลีหรือเปล่า
ตื่นเต้น
เออ
จริงอยากดูมากทุกคนก็เดี๋ยวมาเราลุ้นกันว่าผลงานต่อๆไปของเราจะเป็นอะไรระหว่างนี้ก็น่าจะมี
เยอะแยะ
นู่นนี่นั่นออกมาให้เราหายคิด่ถึงอยู่ตลอดแหละเนาะทุกคนก็
ใช ใช่ครับผม
ฝากตามเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะ
ถูกต้องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย